เพื่อนๆสังเกตนี่ไหมครับ เห็นดินที่กระถางไหมครับ อันนี้เรารดน้ำทุกวัน หน้าดินก็ยังแข็ง พรวนดินแทบจะไม่เข้าแบบนี้ อันนี้สาเหตุเกิดจากอะไรครับ โดยปกตินะครับท่านผู้ชมก็คือ ดินที่แข็งๆแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ จะเกิดเฉพาะในช่วงที่ของหน้าหนาว คือดินขาดความชุ่มชื้นนะครับ หน้าดินเขาจะเริ่มแห้ง นะครับ ยิ่งอากาศหนาวเย็นเท่าไหร่ครับ ก็คือจะทำให้ ดินแห้งเร็วยิ่งขึ้น คือจะคล้ายๆผิวของคนเราเนี่ยเห็นไหมครับ ก็คือยิ่งอากาศ เย็นเท่าไหร่ หน้าดินตรงนี้ครับผมก็จะจับตัวเป็นก้อนแข็งกระด้างแบบนี้ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือดินขาดความชุ่มชื้นเห็นไหมครับ อันนี้คือผมรดน้ำเมื่อเช้านะครับท่านผู้ชมนะครับรดน้ำเมื่อเช้า แต่คือทำไมหน้าดินครับนี่ครับ แห้ง ในคลิปนี้ครับผมก็เลยจะมาบอกท่านผู้ชมครับ ผมว่าวิธีการที่เราจะห่มดินแบบนี้นะครับ ให้ดินมีความ อบอุ่น มีความชุ่มชื้นตลอดเวลา เราจะทำกันแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันครับ ครับท่านผู้ชมเราก็มาดูอุปกรณ์ที่เราจะทำการ พรมดินให้กับต้นไม้ หรือว่ากระถางต้นไม้ของเราครับ ผมที่ดินแตกระแหงมานะครับ นี่ก็จะมีของกะปิครับ ก็จะมีของ น้ำหมัก EM นะครับตัวนี้ ส่วนวิธีการผสมนะครับท่านผู้ชมก็คือเราจะใช้ของกะปินะครับ ใช้กะปินี่ครับแบบนี้1ช้อน สำหรับกะปินะครับท่านผู้ชมทำไมเราถึงต้องจะใช้กะปิเป็นส่วนประกอบ หรือว่าส่วนผสมในการที่เราจะทำการรดของต้นไม้หรือว่ากระถางต้นไม้ของเราครับผมเพราะว่ากะปินะครับผมจะทำมาจากของ กุ้งฝอยหรือว่าเคยนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์ไม่มีกระดูก ซึ่งหลาย ๆ ท่านครับผมก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่าในกะปินะครับผมมันจะมีสาร ไซโตไคนินนะครับผมซึ่งสารตัวนี้แหละครับผมจะเป็นสารที่กระตุ้น การแบ่งเซลล์หรือว่าการเปลี่ยนแปลงต่างๆของพืชนะครับโดยเฉพาะนะครับในส่วนของลำต้นนะครับท่านผู้ชมก็แล้วก็จะมีของส่วนรากครับผมตัวนี้ครับผมก็จะช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของตาข้างครับผมแล้วก็แผ่กิ่งก้านสาขาก็เร่งการออกรากของเมล็ดนะครับผม ซึ่งหลายๆท่านครับผมก็เคยอาจจะเคยดูไปแล้วครับผมสำหรับของกะปิเนาะที่ผมเคยทำไปครับผมก็คือจะใช้ใน ส่วนผสมของน้ำยาเร่งรากตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือข้อดีของกะปิเดี๋ยวเรามาคนให้กะปิละลายกันนิดนึงนะครับ ครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราทำการ ละลายกะปิเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับเนาะ จากนั้นก็ ทำการเติม น้ำ EM ส่วนหลายๆท่านครับผมอาจจะทราบอยู่แล้วนะผมว่าประโยชน์ของ EM นะครับผมจะมีอะไรบ้างหลักๆเลยนะครับท่านผู้ชมก็คือจะช่วยปรับสภาพดินน้ำอากาศนะครับให้ดีขึ้นสำหรับ EM ตัวนี้นะครับผมแล้วก็สามารถเปลี่ยนสภาพความเป็นกรดเป็นด่าง ในดินนะครับให้กลับมา อยู่ในสภาพที่สมดุลเหมาะสมแก่การเพาะปลูกนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผมจะเพิ่มประสิทธิภาพในการหมักการย่อยสลายพวกเศษหญ้าตอฟางต่างๆนะครับผมที่ ทับถมอยู่ในดินก็คือจะช่วยย่อยสลายให้ครับผมเศษ หญ้าตอฟางหรืออะไรต่างๆครับผมที่เราหมักอยู่ในดินนะครับผมย่อยสลายเร็วยิ่งขึ้นแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยเร็วยิ่งขึ้นสำหรับส่วนผสมนะครับท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะฟังไม่ทันนะครับผมก็คือในสูตรนี้นะครับผมจะใช้ของกะปิ1ช้อนโต๊ะครับแล้วก็ EM 1ช้อนโต๊ะ แค่นี้เอง นี่ครับ จากนั้นเราก็ทำการคนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันนะครับ หนึ่งแก้วตัวนี้ครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมครับผมมีพืชผักสวนครัวเยอะหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับของเราเยอะครับผมตัวนี้ถ้าเต็มแก้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้เราสามารถใช้ได้ ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ1แก้วตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้เราใช้แค่1ช้อนนะท่านผู้ชมเนาะ1ช้อนตัวนี้ผมก็จะใช้ มันก็จะประมาณครึ่งถ้วยนะครับตัวนี้ ก็คือใช้แค่น้ำ10 ลิตรพอ จากนั้นเราก็เทลงไปเลยครับจากนั้นเราก็คนครับ คนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากัน จากนั้นครับเราก็นำไปราดรดได้เลย ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ที่นี่ครับหน้าบ้านเลยครับท่านผู้ชมก็คือปลูก ไม้ดอกไม้ประดับไว้เต็มเลยนะครับอย่างที่ผมถ่ายท่านผู้ชมดูไปครั้งแรกเมื่อกี้ครับผมว่า หน้าดินตรงนี้ครับผมจะเกิดความแข็งมากเนี่ยครับ อันนี้แบบนี้นะครับเนาะครับผมจะเกิดความแข็งมากตัวนี้ครับผมก็เลยจะมาถึงที่เราจะทำการลด ราดครับผมส่วนประกอบส่วนผสมต่างๆที่เราผสมไปแล้วเมื่อกี้ครับผมนะครับราดลดลงดินไปนะครับเมื่อกี้ลืมบอกไปครับท่านผู้ชมว่าในการที่เราจะทำการห่มดินให้ดินมีความชุ่มชื้นตลอดเวลานี้ครับผมสำคัญมากครับผมก็คือจะฟางนะท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยครับ เราก็ทำการ ปิดคุ้ม กระถางครับด้วยฟางแบบนี้ ตัวนี้ครับผมมันจะคล้ายๆของคนเราครับท่านผู้ชมก็คือเวลาเราหนาวเนาะเราหนาวเราก็ห่มผ้า ต้นไม้เหมือนกันครับผมเราก็ทำการห่ม พวกวัชพืชต่างๆนะครับให้กับ ต้นไม้ไปหรือว่าให้หน้าดินไปก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นลดการสูญเสียลดการคายน้ำของต้นไม้ไปได้นะครับหลังจากที่เราทำการ ห่ม หรือว่าคลุมวัสดุตรงหน้าดินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเราก็จะทำการรดนะครับท่านผู้ชม ก็คือรดแบบนี้เลยอันนี้นะครับ รดแบบนี้ อันนี้เรารดไม่ต้องชุ่มนะครับท่านผู้ชมก็คือรดให้พอเปียกพอนะครับผมเพราะว่าถ้าเรารดมากเกินไปเนี่ยครับผมบางทีครับผมสารที่อยู่ในของ ไคโตซานที่อยู่ในของกะปิครับผมแล้วก็อยู่ในของ EM จะ ซึมลงไป ในดินเยอะเกินไปครับผมถ้าเราใส่เยอะเกินไปครับผมจะทำให้พืชน็อกปุ๋ยครับผมเพราะว่าของไคโตซานครับผมเขาจะมีเป็นปุ๋ยนะครับท่านผู้ชมก็คือในกะปิเนี่ยจะเป็นปุ๋ยไนโตรเจนคือเร่งความเขียวเลยตัวนี้ครับผมถ้าเขาได้รับเยอะมากไปครับหรือว่าได้รับมากไปเนี่ยครับผมจะทำให้พืชน็อกปุ๋ยได้เพราะว่าอะไรฮะที่ผมบอกให้ใส่ไปน้อยๆคือว่าเพราะว่าเวลาเราลดน้ำนะท่านผู้ชมเราลดน้ำลดทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่คือตัวนี้ปุ๋ยเนี่ยเราลาดลดไปแค่ บางๆพออย่าไปใส่เยอะนะครับผมหรือว่าบางทีถ้าไม่มีบัวแบบผมแบบนี้ถ้าไม่มีบัวก็คือ1ขันของเราครับท่านผู้ชม1ขันราดลงไปข้างหน้าครับผมแค่15วัน1ครั้งเนี่ยครับผมไปราดรดแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะทำให้ท่านผู้ชมดูอีกทีนึง นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับหน้าดินแบบนี้แข็งโป๊กเลยเห็นไหมครับนี่ครับ เนี่ยดินจะเริ่มแตกระแหงแล้วก็คือนี่แหละครับดินเขาขาดความชุ่มชื้นเราก็ทำการห่ม ให้เขาก่อนแบบนี้ครับ เนี่ยเราไม่รดน้ำครับผม3วัน5วันอยู่ได้สบายเลยท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับหลังจากที่เราห่มเสร็จเรียบร้อยก็ทำการรดเหมือนเดิมก็คือที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับผมอย่ารดเยอะ เนี่ยเอาให้พอเปียกพอ เนี่ยครับ แล้วเราก็รดน้ำตามปกติ นะครับหรือว่าหลายๆท่านครับผมไม่มีเนาะไม่มีฟางหรือว่าไม่มีหญ้าครับผมจะราดรดแบบนี้เพียวๆเลยได้ไหมครับผมได้ครับนี่เราคือราดรดแบบนี้ปกติครับ นี่นะครับเราก็ราดรด คือให้พอชุ่มพอครับ แบบนี้ แบบนี้ครับ ราดรดตรงใบเลยก็ได้นะครับไม่เป็นไร แบบนี้ เนี่ยเห็นไหมครับถ้าเราผสม1ช้อนนะท่านผู้ชมเนาะ1ช้อน แล้วก็ EM 1ช้อนครับผมมันจะลดได้ประมาณนี้ครับผมแต่ถ้าเรามีเยอะแบบนี้นะครับที่เหมือนหน้าบ้านผมเนี่ยแล้วก็สามารถใช้ เพิ่มส่วนประกอบหรือว่าส่วนผสมต่างๆเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวได้นะครับผมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับผมว่าที่ผมทำไปแล้วนะครับผมว่าได้ผลตอบรับยังไงนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาทำการอัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็คือ ผมทำการ ราดรดเหมือนเดิมเห็นไหมท่านผู้ชม ราดรดแล้วก็คลุมดินไว้นี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยหน้าดินครับผมเห็นไหมครับยุ่ยเลย นี่ครับ มันจะไม่แข็งนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูนะ ดูกระถางนี้อีกทีนึง เห็นนะครับให้ดูใกล้ๆเลย เนี่ยครับเห็นไหมครับ มันจะมีความชุ่มชื้นอยู่เห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ย มือเราแค่เขี่ยเนี่ยดินก็ยุ่ยแล้ว เห็นไหมครับ เนี่ยครับก็คือการห่มดิน ให้กับต้นไม้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาดูครับผมกระถางที่เราทำการลาดรถไปเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมว่าหน้าดินเขาจะเป็นยังไงนี่เดี๋ยวท่านผู้ชมดูครับ นี่เริ่มยุ่ยแล้วเห็นไหมท่านผู้ชม นี่ครับ ลาดรถไปแป๊บเดียวครับ เริ่มยุ่ยแล้ว เห็นไหมครับ โอเคครับของเขาดีจริงๆเลยท่านผู้ชมโอเคครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆครับผมที่ผมเอามาแชร์มาบอกต่อกับท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็ลองเอาเคล็ดลับดีๆแบบนี้ครับผมลองเอาไปใช้กันดูได้ผลตอบรับยังไงครับคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ